สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาค่ะวันนี้ยายอ้อยหาเพื่อนมากินส้มอีกยายอ้อยจะหาเพื่อนมาตำส้มโอ ยายอ้อยแกะไว้แล้วค่ะ ยายอ้อยยืนอยู่ใกล้หน้าต่างเลยค่ะอันนี้ส้มโอพันธุ์ทับทิม อันนี้ส้มโอพันธุ์ข้าวน้ำผึ้ง ตำส้มโอหวาน ยายอ้อยอยากกินตำเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆกินแบบจิ้มน้ำปลาร้าไล่แล้วยายอ้อยก็ตำใส่ขิงเพราะว่ายายอ้อยกินพริกไม่ได้ อ้อยตำใส่ขิงใส่ขิงหลายๆขิงน้อยขิงน้อยพื้นบ้านเขาเด้อค่ะเพื่อนๆถ้าใช้ไล่ก็เผ็ดอย่ามาตำกันค่ะเดี๋ยวยายอ้อย หักหน้ากองหนมกัน ขิงใส่ก่อนค่ะเพื่อนๆ แล้วตำขิงก่อนจ้ะ เพิ่งตำเพิ่งกินน้ำเนาะค่ะเพื่อนเดี๋ยวยายอ้อยตำขิงให้เล็กๆก่อนเลยเนาะมันเดี๋ยวยายอ้อยเหนียวมาเห็นฮอตกล้อง ตำพอนี้ละจ้ะเพื่อนๆเพราะว่ายายอ้อยกินพริกบ่ได้เนาะก็ใส่ยายอ้อยใส่แต่ขิง นี่ยายอ้อยมาเอาส้มโอลงก่อน ถ้ามันลายยายอ้อยก็บ่ตำเบิดหรอกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ้อยสวะลงกันเด้อ นี่เรียกไว้อยู่ เต็มโคกเลย โอ้ น้ำลายออกแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ้อยเอาสีขาวใส่กัน เดี๋ยวอ้อยก็มาใส่น้ำตาลค่ะเพื่อนๆตำอย่าอ้อยตำสีขิงเนาะค่ะเนาะ ใส่ปลาร้า ตำพอนี้ละจ้ะเพื่อนๆ ตำลาวเฮาเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็มักใส่ถั่ว แต่ว่าอย่าอ้อยมักตำลาวๆค่ะเพื่อนๆ ก็ได้กินพริกได้ก็ใส่พริกเด้อค่ะเพื่อน โอ้ยแซ่บๆ เดี๋ยวตำแหงมาได้ไหมเนี่ยค่ะน้ำมันอีกกระจาย ระวังน้ำมันก็จะกระจายเดี๋ยวอย่าอ้อยไปเอาถ้วย ไปเอาส้มโอนี่ออกก่อนเนี่ยเทใส่ถ้วยค่ะเพื่อนเสร็จเท่านี้ละค่ะเดี๋ยวไปกินกัน แซ่บแล้วค่ะเพื่อนๆ จะไปกินกันกินกัน <laughs> หักกองหลงเนาะประเทศเนาะค่ะเพื่อนๆ เอาเนี่ย ค่ะ นี่อย่าอ้อยเหใส่จานเก่านี่แหละค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ตำส้มโอค่ะบ่มีอิหยังหรอกค่ะเพื่อนไม่มีหรอกค่ะ มัน หน้าตาก็อีเป็นแบบนี้เด้อค่ะเพื่อน ตำส้มโอ แล้วก็ ไปกินกันโรยเม็ดผักกระหิน โรยค่ะเพื่อน นี่ ค่ะ ผักกับก็มี ผักกันจองค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวอย่าอ้อยไปป้ากันคูนนี่ก่อน ไปค่ะไปกินกันค่ะเพื่อนๆนี่อยากแซ่บๆนี่อย่าอ้อยค่ะเพื่อนๆมาตัดกันคูนเด้อค่ะดงคูนอย่าอ้อย ไปกินกับตำส้มโอค่ะเพื่อนๆ เอาแบบใดนออย่าอ้อยบ่มักการใหญ่ การนี้เนาะค่ะเพื่อนๆ นี่ ได้แล้วค่ะได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวจึ๊บ นี่ เด้อค่ะเพื่อนต้นคูณ อย่าอ้อยเอาอันเดียวกินบ่เบิดหรอกค่ะ ไปกินกับตำส้มโอกัน ไปอย่าอ้อยคอไปล้างก่อน ได้แล้ว มาค่ะเพื่อนกินกันอย่าอ้อยไปตัดกันคูณมาแล้วค่ะ ส้มโอนะคะตำส้มโอ แซ่บด้วยค่ะเพื่อนๆ ผักกันจองค่ะ บนเดี๋ยวอ้อยเอิ้นผักกันจองเนาะบางมองเอิ้นยังผักพายบ่ ตุ้ยแบบนี้เลยจ้ะ ฮ้อนมาเดี๋ยวอ้อยฝนตกก็ฮ้อนค่ะ อ้อยหาย้อยหายัง เดี๋ยวอ้อยเปียกเลยค่ะ เดี๋ยวอ้อยไปก้ม เดี๋ยวอ้อยยังก็อ้อยยางไปตัดอัน การหูเมื่อกี้นะคะ มันอยากอ้อยแดดออกจะห้องฟ้ามืด ฝนตกค่ะเพื่อน ทอดเวนกับเห็นหง ค่ะอันนี้การหูน เพื่อนๆเคยกินบ่ค่ะ จะเห็นแบบนี้ค่ะเพื่อน การหูเนี่ยเอาไปแกงส้มแกงอ่อมก็แซ่บเลยค่ะเพื่อน อย่าทอดเวนอย่าใส่เวนเนาะค่ะเนาะ แซ่บจ้ะ บีบให้มันเปแล้วก็ตักค่ะ จ้ะ บีบให้เป็นองค์ลง แล้วก็ตักส้มโอค่ะ กระทินใส่ค่ะ คิดเห็นสมัยดำนาเนาะค่ะเพื่อนๆตะกอนเนาะ พอยายอ้อยไปดำนาเอาแหงกันพอตอนเที่ยงมาก็มาตำส้มโอแล้วก็กินแบบนี้เลยจ้ะ แต่ผักกันจอง เอาผักกันจองมากินกับแล้วก็มีการพูนค่ะ ผักก็ไปงมมาเลยค่ะเพื่อนตำส้มโอตำใส่กระปูพร้อมจ้ะ ผักก็ไปงมอีกกระปูน้อยกลางนาน้ำห้อยมาตำใส่ โหผักเดี๋ยวอ้อย มันผักกันจองมันต้นใหญ่ก็บีออกทีนี้ค่ะเพื่อน บีออกแล้วก็เห็ดเป็ดอ่องโล่งแล้วก็มาตัก ส้มโอค่ะ แซ่บ แล้วก็กินเลยใช่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวอ้อยตำแบบบ้านๆเลยค่ะเพื่อน ตำส้มโอแบบบ้านๆค่ะ ตำแบบลาวๆเฮาค่ะบ่ได้ตำแบบตำไทย สดน้ำ แบบกันจองอยู่ เวลาเขากินตำส้มแบบนี้ต้องกินหลายๆคนเนาะค่ะเพื่อนๆจังแซ่บ มาอีกแล้วคน แซ่บค่ะเพื่อนๆ บ่ได้ใส่พริกกับเผ็ดอยู่เด้อค่ะเพื่อนๆมันเป็นเดี๋ยวใส่ขิงเนาะมันเป็นขิงอันน้อยเป็นขิงพื้นบ้านเขานะคะมันจะเผ็ดแห้ง ขิงอันนี้มันจะเผ็ดกว่า ขิงแบบห่อเอาไปผัดเนี่ยค่ะเพื่อน เผ็ดๆค่ะเพื่อนๆอันนี้โทรศัพท์อย่าอ้อยมันตัดไปปุ๊บนะ เบ็ดแล้วค่ะ เป็นบ่ค่ะเพื่อนๆ หมดแล้ว เอาเผ็ดขิงยังยังยัง พีมึงกันค่ะ อ๋อ หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ แซ่บค่ะเพื่อนๆ จ้าเขานี่เลยจ้าเพื่อนๆวันนี้อ้อยหาเพื่อนมาตำส้มโอกิน ตำส้มโอกันนะคะเนาะ สวัสดีนะคะ ฝนจะมาแล้วค่ะเพื่อนๆก็เลย <laughs> พอดีมันก็ใกล้อีเบิดแล้วเนาะก็เลยหยุดกินค่ะ